ที่ป้าทำขนมปังวันเสาร์เนี่ยก็จะเอามันเป็นก้อนก็จะมาหั่นหั่นหั่นเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เอาไว้กินนะ แล้วแต่เราจะกิน ชิ้นสองชิ้นมันก็จะได้สะดวก แล้วอันนี้คือข้าวนะ ข้าวสาลี่เขาเรียกข้าวโอ๊ต ก็เอาข้าวสาลี่อันนี้แหละทำ มันจะเป็นผงๆนะ ทำแล้วอันนี้ก็ ผลไม้ที่ประเทศเขาเขาเรียกยูต้น มันจะขึ้นตามภูเขานะส่วนมากขึ้นเข้าในป่าแต่พามันไปเก็บหรอกมันไกลใช่ไหมล่ะไอ้ก็ให้แฟนเข้าไปเก็บ แต่ป้าทำไอ้ แยมป้าทำแยม แล้วก็อาจจะกินกับไอ้ โยเกิร์ตก็ได้ อันนี้แยมอันนี้นะวันนี้ป้าทำอาหารจานด่วนนะไอ้ทำขนมปัง สองอย่าง สองแบบ ป้าทำเองขนมปังเนี่ยที่ทำวันเสาร์เนี่ย ที่ลงไอ้ ที่ลงไอ้ YouTube ไปก่อนนั้น